โอ้หนังสืออะไรวะเนี่ยอ่านยากจริงๆเลย ใครก็ได้อธิบายสัญญาทางปกครองให้ฟังหน่อย
เฮ้ยมึงก็เข้าเรื่องง่ายจังวะ
เอานะมึงก็นี่มันหนังสั้นนี่หว่าแล้วใครเป็นคนอธิบายอ่ะ
ก็คงต้องเป็นกูแล้วสินะ ก็ได้เดี๋ยวกูจัดการฟังก็ได้นะ ก็คือสัญญาของรัฐอะมันมีอยู่ด้วยกันสองแบบ มันมีทั้งในระบบกฎหมายเอกชนและในระบบกฎหมายมหาชน แต่ถ้าเป็นในระบบกฎหมายมหาชนอะเขาเรียกว่าสัญญาทางปกครอง สัญญาทางปกครองเนี่ยนะก็จะมีโครงสร้างหลักด้วยกัน3โครงสร้างก็คือ1คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นรัฐหรือเป็นนิติบุคคลในกฎหมายมหาชนหรือเป็นเอกชนที่ได้รับการมอบหมายมาจากรัฐ 2สัญญาฉบับนี้จะต้องมีเงื่อนไขพิเศษก็คือที่จะทำให้รัฐอ่ะมีเอกสิทธิ์เหนือกว่าเอกชนแล้ว3สัญญาฉบับนี้จะต้องจัดทำขึ้นเพื่อแบบว่าบริการสาธารณะโดยตรง
อ๋อ
คือมึงเข้าใจ
ไม่สักนิด
เฮ้ยโยนี่กูอุตส่าห์ใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอเอางี้เดี๋ยวกูจะลองสมมติให้ดูละกันเนาะสมมติละกันว่ามึงอ่ะเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วสีนู่นอ่ะเป็นเอกชน
อือหือ
แล้วลองจินตนาการดูซิว่า
สวนสุขภาพเมืองทิพย์ของเราเนี่ยนะครับมีความจำเป็นจะต้องใช้อย่างเร่งด่วนนี่ก็เป็นเอกสารงานคร่าวๆนะครับที่คุณจะต้องไปศึกษามานะครับ ถ้ามีข้อเสนออะไรก็บอกผมได้นะครับ
ถ้าคุณเลือกบริษัทเรานะคะดิฉันมั่นใจค่ะว่าคุณจะได้สวนสุขภาพที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีที่เราทำนะคะเทียบเท่ากับที่ใช้ในยานอวกาศเลยนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันหวังว่าคุณจะเลือกบริษัทเราแต่ก่อนอื่นเราต้องของงบประมาณคร่าวๆในการร่างแบบใหม่จำนวน50ล้านบาทค่ะ
โถส่วนแค่นี้ใช้ของถูกๆเหล็กเส้นเล็กๆแค่นี้งบได้5 ล้านบาทจบครบในบริษัทผมครับ
ลือต้องคิดลีๆนะ ถ้าลือจะไปเอาบริษัทนั้นน่ะ แพงก็แพงตั้ง50 ล้าน ลือมาเอาบริษัทอ้วดีกว่าไหม เพิ่มเงินแค่10 ล้านอ้วก็จะแถมน้ำพุร้อนหน้ากว้างเป๊ะไม่ให้เลย เอาไหมเอาไหม
เราจะสร้างสวนสุขภาพให้สวยงามและดูโดดเด่นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจพร้อมด้วยเครื่องเล่นที่ทันสมัยเพื่อส่งเสริมสุขภาพของทุกคนในพื้นที่ค่ะส่วนงบประมาณก็อยู่ประมาณที่9 ล้านบาทค่ะสนใจไหมคะ
อืม ยินดีด้วยนะครับคุณบังลี
นั่นชื่อบริษัทค่ะ
อ้าวผมขออภัยด้วย
อืม
ทางเราเนี่ยกำหนดระยะเวลาการก่อสร้างนะครับไว้2 ปีโดยภาพรวมนะครับ และทางเราเนี่ยสามารถบอกเลิกสัญญากับคุณได้ทุกเมื่อ หากคุณไม่เป็นไปตามข้อตกลงของเรานะครับ
โอเคค่ะยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
อ๋อ
อ๋อนี่มึงเข้าใจจริงๆแล้วใช่ปะ
ก็ต้องเข้าใจสิว่าปะโถเอ้ย
เออมึงแล้วทีนี้เอกชนก็จะดำเนินการต่อได้เลยใช่ปะ
ก็ได้เลยนะเอกชนจะไปดีลกับเอกชนต่อเลยในการซื้อเครื่องออกกำลังกายอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ
เฮ้ยมันยากตรงไหนวะเนี่ยมึงพามันว้าวกลับไปอีกทีดิ
ก็คือมันก็เป็นแบบนี้เว้ย
อ๋อ
วันนี้คุณโชคดีจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทางเราเนี่ยเพิ่งได้รับเครื่องออกกำลังกายตัวใหม่ล่าสุด
อืม
จากประเทศเยอรมนีเลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะนี่เป็นรายการเครื่องออกกำลังกายพร้อมสเปคที่ทางเราต้องการนะคะเปิดดูได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอ้แล้วนี่ ทางบริษัทของคุณเซ็นสัญญาในนามตัวของคุณเองหรือว่าได้รับมอบหมายมาอีกทีนึงครับ
อ๋อทางเราได้รับมอบหมายมาจากสำนักงานสาธารณสุขนะคะให้สร้างสวนสุขภาพน้ำทิพย์ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นสัญญาระหว่างเราก็ต้องเป็นสัญญาทางปกครองสินะครับ ครับที่สัญญาระหว่างบริษัทของผมกับบริษัทบังลีจำกัดเป็นสัญญาทางปกครองก็เพราะว่าสัญญาประธานคือสัญญาระหว่างสำนักงานสาธารณสุขกับบริษัทบังลีอะเป็นสัญญาทางปกครองดังนั้น สัญญาระหว่างบริษัทของผมกับบริษัทบังลี ที่เป็นสัญญาอุปกรณ์เนี่ยจึงเป็นสัญญาทางปกครองไปด้วยครับ
อืมคุณก็รู้มากเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับขอบคุณครับเชิญไปเซ็นสัญญาทางด้านนั้นเลยครับ
ไปค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ้าคราวนี้มึงสงสัยอะไรอีกนะมึงไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองเลยค่ะ
เอ้ามึงถ้ากูจะซื้อพัสดุที่ใช้ทั่วไปในสำนักงานเนี่ยโดยที่คนนอกไม่สามารถเข้ามาใช้ได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นสัญญาทางปกครองหมดเลยปะ
อันนี้เนี่ยเป็นสัญญาทางแพ่งปะในระบบกฎหมายเอกชนน่ะ
เฮ้ยโยข่าวนี้มึงรู้เหรอ
ก็แน่นอนนี่ครับอาจารย์ยอดผมสอนมาดี
อืมไม่เชื่อไหนไหนมึงต้องอธิบายให้กูฟังก่อนกูถึงจะเชื่อ
อ่ะก็สมมุตินะว่าเราไปซื้อพัสดุครุภัณฑ์ทั่วไปอย่างเงี้ยเออที่ไม่ได้เอามาใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะใช่ไหมมันก็จะเข้าแก๊ปที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็จะกลายเป็นว่าสัญญาเนี่ยรัฐเนี่ยไม่ได้มีเอกสิทธิ์เหนือกว่าเอกชนก็คือรัฐมีสิทธิ์เทียบเท่าเอกชนทำให้เอกชนผู้เป็นคู่สัญญาเนี่ย มีอำนาจในการต่อรองเพิ่มมากขึ้น จบปิ้ง
อืมแม่งนี่หน้าอย่างมึงนี่รู้อะไรมากขนาดนี้เลยเหรอวะโย
ก็แน่นอนนี่ครับไม่เชื่อว่ากูรู้จริงใช่ไหม
อือหือไม่อ่ะ
งั้นตามกูมา
อืม
<coughs> ใช่บริษัททำตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหม
แม่นเจ้า
ไอ้ฉันเนี่ยมาจากสำนักงานสาธารณสุขนะ ฉันมีเรื่องจะวานหน่อยเถอะ ทำตู้ล็อกเกอร์ให้หน่อยสัก400ตู้30วัน มีงบให้150,000พอจะทำได้ไหม
โทษท่านมันจะไปตันในอย่างเจ้า อันขอเวลาสัก60วันได้ก่อเจ้า
60วันเลยเหรอ บริษัทตั้งใหญ่ขนาดเนี้ยตึกเป็นสิบสิบชั้น ใช้60วันเลยเหรองั้นเอาอย่างนี้ฉันให้เต็มที่45วันเลย ได้ไหม
อันของงบเพิ่มได้ก่อเจ้าจะเอาไปจ้างคนมาทำงานเพิ่ม
โอ้โห มีต่อรองของงบเพิ่ม โอ้โหไอ้หนูนี่ อ่ะฉันให้เต็มที่เลย200,000กับ45วัน ทำได้ไหม
อันเต้าอี้ก็ได้เจ้า
แปลว่าตกลง อ่ะงั้นเดี๋ยววันหลังฉันมาทำสัญญาใหม่ งั้นวันนี้ฉันไปละ ลาก่อน
มาหาปักดิหน้าเลือดแตะ มาควาย
อ่ะทีเนี้ยเข้าใจกูยังอ่ะ
เออเข้าใจแล้วแหละ
กูว่าเราเลิกคุยเรื่องแบบนี้กันไหมยิ่งคุยกูยิ่งปวดหัวอะ
จริงกูก็เหมือนกันกูหิวข้าวแล้วกูยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตอนเช้าเลย
อืม
เออเป็นความคิดที่ดีกูหิวตั้งแต่สัญญาทางปกครองแล้ว เฮ้ยแต่อย่าบอกนะว่าเราจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้แล้วว่าเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปบอกเขาทำไมกันล่ะ
โอ้ยยัง
อย่างไรวะ
ยังไม่รู้กันอีกไปได้แล้วหิวข้าวแล้ว
ก็ไปสิครับ
ไป
เอ้ย